สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับผม คอนเทนต์ของ Gulf นะครับ จริงๆ อยากจะ reaction เพลงทุกวันได้ไหมนะครับผมที่เป็น short film นะครับผมแล้วก็ MV เพลง แต่เผอิญว่า short film และ MV เพลงเนี่ย มันเป็นลิขสิทธิ์ของทางแกรมมี่แล้วพอเวลาเราโพสต์ลงไปหรือลงทาง YouTube เนี่ยก็จะติดบล็อกทันทีนะครับ ซึ่งหาทางปลดบล็อกไม่ได้ก็พยายามจะติดต่อไปทาง Genie Record แต่ก็แบบว่าหาช่องทางติดต่อไม่ได้นะครับผมก็เลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ก็เลยอาจจะต้องไม่สามารถจะ react อันนั้นได้ ก็เลยหยิบคอนเทนต์อันนึงอีกของกลัฟที่เห็นเหมือนกันที่ออกมาในช่วงไม่กี่วันผ่านมานี้ก็คือคอนเทนต์ก็คือ One Day Trip ย่านฝั่งธนบุรีนะครับกับ Gulf Kanawut นะครับที่เป็นร่วมมือกับทางอสทก็เลยคิดว่าอันเนี้ยก็น่าดูเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะนำมา reaction ได้แล้วทำให้หายคิดถึงน้องกลัฟกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับอสท X Gulf Kanawut ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น้องกลัฟพอไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราจะได้เห็น energy ของน้องตอนไปเที่ยวแล้วก็คิดว่ามันน่าจะน่ารักมากๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกัน แล้วก็ขอบคุณทางอสทนะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมกับอสท X Gulf Kanawut ครับผมไปเลย
ผม Gulf Kanawut ไตรพิพัฒนพงศ์นะครับ
ชอบลุคแบบนี้น่ารักดีอะ เชิ้ตขาว
โอ้มุมนี้สวยเลย ละลายในปากครับ
โอ้ยหล่อไปลูก One Day Trip with GULF in Thonburi
สวัสดีครับทุกคนผม Gulf Kanawut ไตรพิพัฒนพงศ์นะครับวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่มีโอกาสได้กลับมาเจอพี่ๆทุกคนอีกครั้งนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมนะครับเคยมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ในละแวกนี้มาก่อนครับเพราะว่าในมัธยมเนี่ยผมเคยได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับซึ่งอยู่ในละแวกแห่งนี้เหมือนกันแต่ในวันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากพี่ๆอสทนะครับผมให้ผมเนี่ย
สวนกุหลาบ แต่สวนกุหลาบไม่อยู่ฝั่งธนนะครับแต่สวนกุหลาบติดกับสะพานที่จะข้ามมาฝั่งธน
มาเดินเที่ยวถ่ายรูปเล่นนะครับในย่านฝั่งธนกันครับผมแต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับผมว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมให้ทุกคนนะครับไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของอสทกันด้วยนะครับทางพี่ๆอสทและผมนะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกเช่นกันครับผมโดยให้พี่ๆทุกคนครับมาตามรอยกัฟนะครับผมถ่ายรูปนะครับผมสวยๆนะครับแล้วก็นำไปส่งให้พี่อสทนะครับผมและเดี๋ยวพี่ๆอสทนะครับจะคัดเลือกนะครับผมผู้ที่ถูกใจที่สุดนะครับผมพร้อมกับรับรางวัลสุดพิเศษจากผมไปเลยครับผมและในวันนี้นะครับเช้านี้เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับที่นี่นะครับเพราะว่าเรานะครับอยู่กันที่
น่าสนใจนะ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านั่นเองครับและวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากพี่เก๋นะครับ ที่จะมาเป็นผู้ให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับผมที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าแห่งนี้กันครับ สวัสดีครับพี่เก๋
น้องเก่งขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องกราฟ
ครับผม
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
คือโปรมากการทำจำสคริปต์พูดนู่นนี่โหโปรมาก
เข้าสู่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะหรืออย่างที่น้องกัฟบอกเอาไว้แล้ว
ครับ
ก็คือเรียกสั้นๆว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านั่นเองค่ะ พื้นที่แห่งนี้ที่น้องกัฟได้ยืนอยู่นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะพระราชทานทำไมถึงเรียกอย่างนั้น เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยากจะทรงสร้างนิวาสถานเดิมของสมเด็จย่าที่ดินตรงนี้ค่ะ เดิมทีเป็นที่ดินของท่านเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาธิบดี
ครับ
ท่านเป็นอธิบดีกรมพระคลังสินค้านะคะ ในพื้นที่สี่ไร่ตรงนี้ แต่ว่าต่อมาที่ดินตรงนี้ค่ะ ก็ได้ตกเป็นของตระกูลนานา พอตระกูลนานาทราบข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 อยากจะทรงสร้างนิวาสถานเดิมของสมเด็จย่าก็เลยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินจำนวน4ไร่ตรงนี้ค่ะแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ดังนั้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นสวนส่วนหน้าของอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านะคะ
ไงครับพี่เก๋
ด้านหน้าที่น้องกัฟได้เห็นแล้ว เราจะเรียกว่า พระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จย่าค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ชอบอ่ะถือห้อยกล้องโพลารอยด์แล้วก็ถ่ายไปทั่วทั่ว
ค่ะ แล้วก็ด้านในที่จะพาเข้าไปนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นบ้านจำลองนะคะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าตอนสมเด็จย่าค่ะ เล่าให้ลูกฟังว่าตอนที่แม่อยู่บ้านตอนเด็กๆอะค่ะแม่อยู่บ้านลักษณะเป็นยังไงใช่ค่ะ
เป็นยังไง ผมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันต่อนะครับผมตามผมมาเลยครับ
มุมนี้คือหล่อมาก โอ้ยแสงส่องเนี่ยกับพ่อเทพบุตร
น้องหมูน้องหมูน้องหมู
น้องหมูน้องหมู
กับข้าวมาเลยค่ะ
สวัสดีครับป้าวันนี้มีอะไรขายบ้างครับ
มีหลายอย่างค่ะ
ข้างในนี้เขามีอะไรให้ผมดูบ้างครับ
ก็มีบ้านเก่าอะค่ะข้างในเข้าไปดูเลย
อ๋อสวยไหมครับข้างใน
ก็สวยค่ะ
ได้ครับผมงั้นขอบคุณป้ามากนะครับผม
ซื้อเกลือเชิญประตูถัดไป
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับโรงเกลือแหลมทองครับผมที่นี่นะครับเป็นโรงเกลือเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะครับผมและในสมัยก่อนนะครับสมัยที่ยุคค้าขายกำลังรุ่งเรืองนะครับผมที่นี่นะครับเป็นที่ที่รับซื้อเกลือเม็ดนะครับจากสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับเพื่อนำไปขายต่อยังประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ครับไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไง จะเก่าแก่จริงๆไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ น่าจะก่อนผมเกิดด้วยนะครับนี่
ก่อนเยอะเลยแหละลูก
ต้องเกิดผมก่อนผมเกิดสิรัชกาลที่ 5 ว้าว และในวันนี้นะครับผมเนี่ยเรียกได้ว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่ผมมาที่นี่นะครับแล้วผมนะมีโอกาสได้เจอกับพี่ที่ดูแลที่นี่พี่เขาเลยใจดีอนุญาตให้ผมเนี่ยได้เข้ามาเดินชมเล่นสถานที่ในข้างในนี้นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าสวยมากจริงๆครับผมสมคำร่ำลือมากๆเลยครับสำหรับพี่คนไหนนะครับที่อยากจะมาตามรอยผมนะครับถ้ามาแล้วไม่เจอพี่ดูแลนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมถ่ายรูปแค่ด้านนอกพอนะครับซึ่งด้านนอกเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยครับ โอ้คิดถึงมากคิดถึงมากพอแบบได้แบบออกมาเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาปุ๊บแบบ ความรู้สึกสมัยเด็กๆช่วงมัธยมแบบกลับมาเลยครับไม่ได้มาเดินแถวนี้นานมาก ตอนนี้เราเดินมาสักพักแล้วเราก็พูดกันมาสักพักแล้วนะครับผมตอนนี้คอผมเนี่ยเริ่มจะแห้งแล้วครับเดี๋ยวเรานะครับพาทุกคนนะครับไปดู Hidden Cafe กันครับผมหรือคาเฟ่ลับนั่นเองครับผมนั่นก็คือ Deep Root ที่แห่งนี้เองครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ตายแล้วถ้าลองกลับไปก็จะไม่รับแล้วสิ อ๋อเป็นแบบเป็นร้านแบบ Hidden Gems นะ
ตอนนี้นะครับผมเห็นทางอสทนะครับเขาเปิดรับสมัครสมาชิกอุปถัมภ์อสทรายปีด้วยนะครับผมซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะถูกส่งไปยังเรือนจำนะครับและโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลนะครับผมเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้แก่ผู้ต้องขังและก็เด็กที่ได้โอกาสนะครับได้เปิดโลกทัศน์ผ่านหนังสือเล่มนี้กันครับผมสมัครสมาชิกรายปีเพียงแค่850 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ว่าจะไปสมัครเหมือนกันครับผมเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะมาสมัครสมาชิกรายปีนะครับผมก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วมาเปิดโอกาสให้แก่เด็กด้อยโอกาสกันนะครับผม
เอ็นดูแหละน้องพูดครับผมอะ <laughs> อันนี้คือของขวัญที่แฟนคลับจะได้แน่เลย รูปพารายที่น้องถ่าย อุ้ยเป็นคาเฟ่ที่ชิคมากเลยนะเนี่ย
และตอนนี้นะครับเราก็หาที่พักจิบน้ำอะไรเย็นๆชื่นใจแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนไปที่สถานที่ต่อไปกันเลยครับผมนั่นก็คือชุมชนกูดีจีนนั่นเองครับผมไปกันเลยครับ
กูดีจีน ถ้าใครอยากรู้จักชุมชนนี้มากขึ้นกรุณาไปดูเคยเที่ยวไทย
หลังจากที่เรานะครับเดินเล่นรับลมเย็นๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันที่ชุมชนกูดีจีนแล้วครับผมที่ชุมชนกูดีจีนแห่งนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก
ซานตาครูซ มากจริงๆ
ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีกันเลยนะครับผม และที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับนั่นก็คือโบสถ์ซางตาครูสนั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของชุมชนที่นี่เลยครับ และในวันนี้นะครับผมได้นัดผู้เชี่ยวชาญหรือว่าที่เป็นประธานของชุมชนที่นี่เอาไว้นะครับนั่นก็คือพี่ปิ่นครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ให้พี่ปิ่นนะครับพาเราทัวร์ชุมชนนั่นเองครับผม
ที่มาของคำว่ากุฎีจีน เราเรียกโบสถ์ซานตาครูซก็จริงแต่ว่าเราเรียกวัดกุฎีจีน
ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีภิกษุจีนมาพำนักอยู่ที่นี่ที่แรก ตรงนี้เราก็เลยเรียกว่ากะดีจีนกะดีแขกกะดีฝรั่ง เพราะเรามี3ศาสนา4ความเชื่อ
อยู่ร่วมกันเลยใช่ไหมครับผ่
ใช เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูรอบๆเนาะ
ม ได้ครับผม
คือถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ลองไป search ดูนะครับมันเป็นจุดรวมของวัฒนธรรมจริงๆ คือมันเป็นหลายๆศาสนาที่ไปอยู่ในที่ที่เดียวกันอะไรเงี้ย แต่ทำให้ลูกหลานที่นี่ก็จะมีความเป็นลูกครึ่งทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งหลายๆอย่างปนกัน
พี่ปิ่นครับผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างโบสถ์หลังนี้ข้างหลังเราเนี่ยเอกลักษณ์ของโบสถ์หลังนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เราเป็นกลุ่มชาวโปรตุเกสที่มาอยู่ที่นี่เนาะ
อืมครับ
คำว่าซานตาครูซเนี่ยมาจากภาษาโปรตุเกสแปลว่าไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระเจ้าตากสินมอบที่ดินให้เราเนี่ยวันเทิดทูนมหากางเขนพอดีก็คือวันที่
อืม อ๋อ ครับ
14 กันยายนนะครับเราก็เลยใช้กางเขน
อ่า
เป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์แล้วก็ในโบสถ์ของเราเนี่ยก็จะมีกระจกสีสเตนกลาส
อ๋อที่เป็นลายรูปภาพนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ เราต้องดูข้างในพอมันกระทบแสงแดดมันจะเห็นชัดนะมันเป็นเม็ดสีอัดเข้าไปมันไม่ใช่เป็นการวาดภาพเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมมีอีกหนึ่งคำถามครับพี่เป็น
ค่ะ
ไอ้ หัวที่ยื่นๆออกมาตรงขอบหลังคานั่นเขาเรียกว่าตัวอะไรกันครับ
เขาเรียกว่ากากอยเนาะหมายถึงว่า
กากอยส์ครับ
เป็นผู้ดูแลคนที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยก็จะไม่โดนปีศาจอะไร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับกากอยเราเรียกกากอยแต่เราไม่แน่ใจว่ากากอยมันคือสัตว์ประหลาดอะไรแต่เราทำขึ้นมาแบบให้รู้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่คอยดูแลคุ้มครองพวกเราอยู่
กากอยใช่ไหมครับ เป็นสัตว์ประหลาดฝั่งดีอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่
ค่ะ
กากอยนะครับหน้าตาเหมือนกับซาตานแล้วก็มีปีกเหมือนค้างคาวแต่ไม่ใช่ซาตานที่ชอบอยู่ตามรั้วกำแพงโบสถ์นะครับผมก็ถ้าไปโบสถ์ทางยุโรปเนี่ยจะมีตัวนี้หมดเลย ตัวนี้เคยออกมาในการ์ตูนเรื่องHunchback in Notre Dame ด้วยถ้าใครเคยดูก็จะเห็นที่จะเป็นเหมือนตัวดำๆแล้วก็มีปีกเหมือนค้างคาวจมูกยาวแหลมๆ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องกั๊บไปดู วิธีทำขนมเนาะแต่ขนมเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปก็คือตอนนี้ทำมา252ปีแล้ว
ครับ 252เหรอครับ
ใช่มันจะเป็นรุ่นที่5
โอ้โห
ที่เราเรียกขนมฝรั่งกูดีจีนเนี่ยจริงๆแล้วเราเรียกขนมฝรั่งเพราะชาวโปรตุเกสที่มาอยู่ที่เนี่ย
ครับ
เขาไม่ค่อยทานข้าวเขาก็จะ
อ๋อก็จะทานเป็นขนมปัง
ทำเป็นขนมปังอะไรขึ้นมาเนาะแต่เขาก็เรียกว่าขนมฝรั่งเพราะว่าทุกคนบอกชาวโปรตุเกสมันก็เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับมีขนมนี้
แต่ ร้านเนี่ยเป็นร้าน original นะเพราะว่ายังใช้เป็นเตาถ่านอยู่
โอ้เหรอครับ
แล้วก็ทำมาเป็นรุ่นที่5กันแล้ว
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปชิมเลยเนาะ
ได้ครับชิมจากเตาเลยไหมครับ
ร้อนๆจากเตาใช่ใช่
โอ้ก็แล้วก็ร้อนอยู่ครับ โอ้มุมนี้สวยเลย
ถ้าใครไปเยี่ยมก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นของชาวกุฎีจีนด้วยก็สามารถจะศึกษาประวัติศาสตร์ได้ที่นั่นเลยนะครับผมครบถ้วนเลย ขนมนี้มีความคล้ายๆขนมไข่ อร่อย ลองไปกินกันได้ถ้าใครแวะไป
แต่ว่าพี่ปิ่นครับตอนนี้ท้องผมเริ่มร้องแล้วครับใกล้เที่ยงแล้วผมเริ่มหิวแล้วพี่ปิ่นมีร้านอาหารแนะนำไหมครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างงั้น ค่ะเราก็จะพาไปกินอาหารร้านอาหารโปรตุเกสเนาะที่มันเป็น เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของชุมชนเราว่าถ้าใครมาก็น่าจะมาทานอาหารที่นี่
เป็น signature เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกัฟพี่ตายินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองค่ะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขออนุญาตนะครับ
ร้านนี้ลึกมากนะแต่อร่อยมาก อร่อยจริง งงใช่ไหมล่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม
หมูสโรงพวกเนี้ย
เมนูนี้ค่ะ เราเรียกว่าขนมจีนแกงไก่คั่วหรือขนมจีนโปรตุเกส
ใช่หมดเลย
ตัวน้ำแกงเนี่ยค่ะ จะออกความ creamy คล้ายๆกับ white sauce แต่วิธีการทานนะคะ
ครับ
ก็คือต้องโรยผักชี ต้นหอมและพริกเหลืองลงไปแล้วค่อยราดน้ำแกง
ครับ ครับ
ส่วนจานนี้ค่ะ จะเป็นชุดอาหารสยามโปรตุเกสที่ เราได้นำมาเสิร์ฟลูกค้านะคะ เป็นชุดที่มีครบเกือบทุกเมนู
ครับ
อันนี้เราจะเรียกว่าหมูซาโมค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าต้มเค็มโปรตุเกสคล้ายๆสตูแต่ไม่มีซอส
ครับ
แล้วที่พลาดไม่ได้ก็คือเราจะเสิร์ฟพร้อมข้าวสังหยดค่ะ อันนี้ก็คือเราก็สั่งจากชาวบ้านทางนู้นมาเลยนะคะ เป็นการอุดหนุนชุมชนค่ะ
ครับผม ดีมากเลยครับ
และเมนูสุดท้ายอันนี้เขาเรียกขนมหวานว่าส้มฉุน
ส้มฉุน
เป็นขนมหวานชาววังที่มีชื่ออยู่ในกาบเหเรือชมเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่2ค่ะ
ครับโอ้แต่น่าทานทุกอย่างเลยนะครับ หนึ่งสองสาม
มี หมูสโรงมาห่อช่อม่วงเป็นออเดิร์ฟ
นกน้อย
น้องน้อย
ไม่บินกลับรังแต่บินเข้าปากผมเอง
เขาเรียกว่า
จุกูจุกูจุกู เอา
โอ้หิว
อร่อยมากอร่อยจริงครับผม
มันมีความซับซ้อนทางวัฒนธรรมมากว่าคนได้มาที่นี่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ่นมากๆเลยนะครับผมที่ให้เกียรติผมนะครับพาไปทัวร์ชุมชนกุดีจีนด้วยแล้วก็ยังได้เดินไปเยี่ยมชมศาลเจ้าที่เก่าแก่ด้วยยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
ครับครับ ครับ
แต่ของเรานะครับยังไม่หมดครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่นึงครับไป
เป็นทางที่เดินได้ยาวๆเลยอะเขาทำทางเดินเอาไว้ฝั่งนั้นนะ
และตอนนี้นะครับเรานะครับก็ถึงกันที่วัดประยุรวงศาวาสแล้วครับหรือที่ชาวบ้านคนละแวกนี้นะครับเรียกกันสั้นๆว่า
อื ม วัดประยูร
วัดประยูรนั่นเองครับผมโดยที่วัดแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งเลยนะครับผมเพราะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3เลยนะครับและในวัดแห่งนี้นะครับก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับผมเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันครับ
ถ้าสังเกตนะเห็นไหมถ้าวัดที่เกิดสร้างในสมัยร.3เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะมีความเป็นจีนปนมาด้วยเพราะสมัยก่อนเนี่ยคือติดต่อการค้ากับจีนเยอะมาก
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เขามอครับซึ่งอยู่ภายในวัดประยุรวงศาวาสนั่นเองครับผม
แล้วร .3 ก็อินเกี่ยวกับความเป็นจีนมากๆอะไรเงี้ย
ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเขามอ เพราะว่าคำว่าเขามอ หรือว่าเขาทมอนะครับในภาษาเขมรนั่นแปลว่าภูเขานั่นเอง และที่นี่นะครับผมก็สร้างเลียนแบบภูเขาครับผมทุกคนจะสังเกตได้เลยครับว่า จะเหมือนภูเขามากๆ และรอบๆ เนี่ยกัฟก็คงไม่ได้เห็นอะไรที่มัน hidden แบบนี้แน่ ๆ เลยครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับกัฟนะครับขอฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไปติดตามช่องทางโซเชียลทุกช่องทางของอนุสารณ์อสทด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าทางพี่ๆอสทเนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนนะครับได้มาตามรอยกัฟกันด้วย ตามรอยเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปและส่งไปให้พี่ๆอสทด้วยนะครับ เพราะรางวัลคนที่ถูกใจนะครับผมจะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากผมไปนั่นเองครับ แต่สำหรับวันนี้กัฟขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
รูปโพลารอยด์แน่นอน ก็ถือว่าไปตามรอยกันได้นะครับผมกับ Amazing Thailand อสทนะครับผมที่กราฟเขาพาเราไปเที่ยวนะครับ One Day Trip กับย่านฝั่งธนนะจริงๆแล้วช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับผมถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถไปเดินเที่ยวได้ทั้งวันเลยแล้วสมมติมันจะมีการมันเหมือนเป็น route ของการศึกษาประวัติศาสตร์ได้ความสวยงามจากการเดินทางนะครับ route นี้ค่อนข้างจะสวยมากๆแล้วก็มีความเก่าแก่มากๆประมาณหนึ่งที่อยู่ถือว่าเป็นความเก่าแก่สวยอย่างหนึ่งในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะใครที่ชอบแบบเดินเที่ยวนะครับผมชอบถ่ายรูปวัดชอบไปตามสถานที่โบราณสวยๆสวยๆแล้วก็มีการ จิบกาแฟมีแวะคาเฟ่สวยๆนะครับผม route นี้เป็น route ที่น่าสนใจมากก็จริงๆเคยไป route แบบ route นี้มาแล้วนะครับเป็น route ที่แบบว่าเราได้ซึมซับอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้แบบดีมากและความรู้แน่นมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการท่องเที่ยวรู้สึกว่ามันเป็นวันหนึ่งที่ fulfill เรามากก็ถ้าใครยังไม่เคยไปอะไรแบบนี้ก็ลองไปดูนะครับผมนอกจากแบบว่าเป็นแบบเป็นอะไรเป็นรู้สึกเป็นทริปที่ครบถ้วนนะอิ่มบุญด้วยนะครับผมแล้วก็อิ่มท้องด้วยแล้วก็ได้เจอบรรยากาศใหม่ๆแล้วก็ในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้คิดว่ามันเหมาะมากๆถ้าทุกคนเนี่ยจะหาโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันนะก็ถือว่าเป็นรูทที่ดีมากๆก็กราฟก็ ถือว่ามาเปิดโลกให้เราละกันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยมันก็เป็น มันยังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่เคยเห็นแล้วก็มีหลายจุดที่มันเป็น hidden gem จริงๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น Amazing Thailand อะแล้วแบบบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นเลยแต่เรากลับที่จะวิ่งไปที่เมืองนอกเพื่อจะไปเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆทั้งๆที่จริงแล้วความสวยงามเหล่านั้นบางครั้งมันก็อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีเราแค่ยังไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจมากครับผมแล้วก็น้องกัฟคือแบบ energy ร่าเริงมากในการท่องเที่ยวคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำพิธีกรรายการได้ดีมากๆนะรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะประคอง energy ของเขาได้ทั้งวันว่า energy ประมาณนี้ความร่าเริงประมาณนี้แล้วมันแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูเขาแล้วก็ติดตามเขาไปเรื่อยๆอย่างคือการพูดการจาของเขา จังหวะจะโคนเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยในตลอดที่เราดูมาเนาะรู้สึกว่าพอถึงจุดนี้รู้สึกว่าเขาแทบจะเป็นพิธีกรเดี่ยวได้แล้วอ่ะโอ้เก่งเก่งเก่ง อ่ะโอเคครับไว้ติดตามคอนเทนต์อื่นของกราฟนะครับผมในอนาคตนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย